ก็ไปมาเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ หรือว่าร้านแปลกๆทั่วโลกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นแบบว่าร้านกาแฟที่แบบมีคนมาเสิร์ฟแบบแต่งตัวคิคุคิคุน่ารักน่ารักเนี่ย อันนี้เนี่ยผมบอกตรงเลยว่าไม่เคย ถ้าจะหาแบบคิคุคิคุน่ารักน่ารักกาแฟอร่อยอร่อยสักถ้วยหนึ่งกับบริการดีๆเนี่ย ผมว่า คงต้องที่นี่ที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นแหละฮะ ร้านนี้รอเราอยู่เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน เชื่อว่าคงไม่มีที่อื่น หรือว่าเขามีที่อื่นแต่เราไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เราเข้าไปดูไหม ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
失礼します。はい、ドリンクのメニューがこちらで、
อ๋อ drink โอเค soft drink
はい、こちらがフード、アルコール、で、オリジナルカクテルとなっております。
food มีหลายอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับ มีทั้ง soft drink นะครับ ก็มีนะครับ หรือว่าจะรับประทานอาหารที่นี่เขาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ สั่งไว้เสร็จเนี่ย น้องๆเขาป้อนให้ด้วย จริงป่ะ เจ๋งอ่ะ ผมต้องสั่งอะไรอันไหนอ่ะ
これだと、あの、お絵かきコースターっていう紙のコースターにお絵かきまりました。少々お待ちください。
อืม โอเค ฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ น้องๆนะครับ ที่เป็นพนักงานที่นี่ก็จะแต่งชุดเป็นชุดเมดหมดเลยนะครับ ออกแนว คิคุน่ารักกันนะครับ ใครชอบแบบคิคุคิคุนะฮะ ที่นี่เนี่ยน่าจะมีไว้สำหรับคุณนะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับ ก็คงอยู่ได้ทั้งวัน อร่อยใช้ได้นะครับ no alcohol แน่นอนครับ
失礼いたします。
อืม
あんカリーです。
อ๋อ แกงกะหรี่มาด้วย อ๋อ เป็นรูปหัวใจด้วย อ๋อ น้องถือช้อนมาด้วย น้องแต่งตัวมาสักขนาดนี้ น้องคงเตรียมป้อนพี่แล้วแหละ เออ
はい。
ฮะ
失礼いたします。はい、あー。
อ่า
<laughs> 美味しいですか？
อืม อร่อย อร่อย ป้อนอีก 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 ขออีกที ขออีกที นะ นะ พี่ ขอ ขออีกที
はい。
ครับ
はい。あ
อร่อยมาก ครับป้อนนี่แหละ ขออีกที อีกที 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 ขอ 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 อีกที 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 ขอหมดจานเลยได้ไหม
ー。はい、じゃあ、じゃがいも。
อื อืม เออนะเจ๋งดี สุดยอด อร่อยมาก ขอบคุณครับ คือถ้าเกิดสั่งข้าวแกงกะหรี่เนี่ยก็มีป้อนให้ แต่ว่าตามกติกาเนี่ยก็คือป้อนคำแรกเท่านั้น ถ้าสั่งน้ำไอ้นี้เนี่ยแบบ ginger ale อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีแบบเหมือนวาดภาพให้ ว่าใช้ได้ แล้วมีสั่งอย่างอื่นไหมที่มันบริการมันมากกว่านี้แต่คงไม่มีนะไม่เป็นไรไม่ต้องแปลก็ได้พี่ เอารูปอะไรดี ปกติถนัดรูปอะไร
Anime のキャラクターとか
Anime character
が多いですね。はい。
อ๋อเอ่อมี Anime ได้ไหม อ่า
顔ですか？はい、頑張ります。
ได้ไหม อ่า
苦手ですけど、頑張ります。
วู้ฮู้อ๋อ thank you ขอบคุณครับ โอ้ยดูดิ เขาตั้งใจทำมากเลยอ่ะ เหมือนไหมฮะ เหมือนไหมโอ้เก่งมากเลยเยี่ยมมาก อันนี้เขียนว่า R A Y เรนะครับ ก็ข้างล่างเนี้ยก็ แบบว่าเจ้านาย แล้วก็ยาวๆนี้เขาบอกว่า รักพี่เลตลอด รักพี่เลเสมอ รักพี่เลตลอดเวลา อันนี้มั่วนะครับ เขาบอกว่าขอบคุณที่กลับมาอีก ทำไมต้องขอบคุณที่กลับมาอีก ผมเพิ่งมาครั้งแรก ช่วยบอกกับกล้องหน่อยได้ไหม ผมไม่อยากกลับไปเคลียร์ที่บ้าน <laughs> คือเขาจะพูดอย่างนี้กับแขกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาในร้านนะเพราะว่าเขาจะบอกว่าขอบคุณที่กลับมาอีกอะไรประมาณนั้น เพิ่งมาครั้งแรกจ้า นะเรารู้กันนะ ขอบคุณนะครับ thank you ありがとうございます
ありがとうございました。
ありがとうございましたเราคงต้อง ตอบแทนน้องเขาบ้างนะครับ ที่บริการเราอย่าง ดีงามเรียกเราซะเจ้านาย จริงๆแล้วผมไม่ชอบ ไม่ชอบคำว่าเจ้านายอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นเจ้านายเนี่ยเสียตังค์ตลอดประถมประธานเนี่ยเลิกเรียกผมได้แล้ว <laughs> เสียตังค์ตลอด แต่เพลงนี้เนี่ย ผมจะมอบให้เธอ <coughs>